สวัสดีค่ะ ท่านใดกำลังตามหา ดีแม็ค มาใช้งานอยู่นะคะ คันนี้นะคะ Isuzu D-Max SLX รถยนต์ปี 06 นะคะ เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ราคา 168,000 บาทค่ะ ใช้งานได้ปกติวิ่งทางไกลได้นะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็นเพาเวอร์ล้อแม็กสวยๆนะคะ ทุกท่านเครื่องเสียงดังๆค่ะ เอกสารชุดโอนครบนะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอบัวใหญ่โคราชนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการนัดหมายเพื่อเดินทางไปดูรถนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของรถไม่ใช่ผู้ขายนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ